ทุกคนครับผมไปเจอเกมหนึ่งมาเผื่อใครอยากทดสอบความแม่นยำและทักษะเล่นเกมของตัวเอง โดยเกมนี้นะครับเป็นเกมปาครี่หมาใส่ uncle ที่เราคุ้นเคยกัน ซึ่งเกมนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยช่องตวัดนิ้วเพื่อนยูทูบเบอร์ของผมเอง มีชื่อเกมว่า Voonseneatkhee วันนี้ผมเลยจะมาเล่นให้ทุกคนดูสักนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากลองเล่นนี่ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ Unity ไว้ในคอมเมนต์ไปเล่นในเบราว์เซอร์กันได้เลย และใครได้ high score ที่เท่าไหร่ก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับ Voonseneatkhee เขียนนี้ผู้สร้างนะครับช่องตวัดนิ้วอ๋อโอเคเริ่มมา อ๋อ เริ่มมาให้เล่นได้เลย ปาอุจจาระได้เลย อันนี้ผมเล่นบนคอมเนี่ย จริงเล่นบนคอมเหมือนจะยากนิดนึงนะ เพราะเราต้องดึงอันนี้ลงมาเล็งแล้วก็ยิงใส่ เพื่อความสะใจเดี๋ยวขอเปลี่ยนไปเล่นบนมือถือดีกว่า โอเค อันนี้ผมเปลี่ยนมาเล่นบนมือถือแทนละ ก็คือเกมเดียวกันนี่แหละบนแพลตฟอร์มของ Unity อ๋อโอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเริ่มมาเลยนะครับผม นี่อันนี้คือเล่นเหมือนกันเลยนะ แต่เราใช้นิ้วเนี่ยลากตรงกลางข้างล่าง เพื่อยิงอุจจาระนะครับใส่หน้า uncle ให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ข้างขวาบนเนี่ยก็จะเก็บคะแนนให้เรา อันนี้ได้ สองพัน กว่าคะแนนละ มีเวลาทั้งหมด หกสิบ วินะ ข้างซ้ายบนเนี่ยจะโชว์อยู่ว่าเหลือเท่าไหร่ นี่ถ้ายิงโดนหน้าเหมือนจะติด critical ด้วย ถ้ายิงติดกันก็จะติด combo อืออืออือ combo critical critical combo มา มา หมาตัวนี้ <laughs> อยากรู้ว่าหมาตัวนี้กินอะไรเข้าไป อื้อไม่หยุดเลย อื้อเยอะมาก ขอบคุณสำหรับลูกกระสุนนะครับ นี่ยิงเข้าไป มีเวลาทั้งหมด หกสิบ วิ อันนี้เหลืออีกสิบห้า วิ แล้วตอนจบเนี่ยเขาจะให้เราใส่ชื่อนะครับ แล้วเขาจะเก็บ top score ไว้ด้วย ว่าใครยิงครี่ได้โดนหน้ามากที่สุดนะครับ อ่าเหลืออีกสาม สองขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงสองแปดพันสามร้อยยี่สิบโอเค อ่ะนี่อย่างที่เห็นข้างล่างเนี่ยจะมี top score เขียนอยู่ บอกว่าเคนเนี่ยได้มา สองหมื่น กว่าคะแนน Hello World หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ของผมได้มาแค่ แปดพัน ทุกคนก็ลองไปเล่นดูนะ แล้วก็ได้ top score ก็เดี๋ยวตอนจบเนี่ย ถ้าเรากด retry เราสามารถใส่ชื่อ ผมใส่ชื่อช่องตัวเองแล้วกัน Dominicky แล้วมันก็จะเก็บเป็น top score ของเราไว้ ถ้าใครได้กี่คะแนน ใครได้เท่าไหร่เนี่ย ก็ลองมาคอมเมนต์กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ล่าสุดผมก็เห็นตวัดนิ้วกำลังสร้างเกมของตัวเองอยู่อีกหลายอัน รวมถึงสร้างเกมเกี่ยวกับตัวละครของช่องตัวเองด้วย ชื่อเกมว่าล้วงซวยผีติดหัว ซึ่งให้เราเป็นผู้ช่วยเคนดูแลร้านค้า คัดเอาแค่ลูกค้าเข้ามาในร้าน อย่าให้ผีหรือว่าโจรเข้า และเราก็มีหน้าที่ปักธงให้ตัวละครทำหน้าที่ต่างๆ เช่นสะเดาะเคราะห์อะไรพวกนี้ อีกทั้งยังสามารถอัปเกรดของต่างๆในร้านและก็ตัวละครได้ด้วย และเขาเองนะครับก็บอกว่าเกมเนี้จะเสร็จประมาณเดือนหน้า ลงบนมือถือและอาจจะลงบน Steam ด้วย ไว้ทุกคนนะครับไปรอติดตามผลงานกันได้เลย